เอาละตังค่าเราเตรียมเราวังอย่าเพิ่งไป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 ไหมดนะครับปผมไม่ว้่อง้ค่ตังยาสีอคุณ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 มาเป็นตะกล้องไหมล่ะเอาละเตรียมราวัง Ai! Ai! Nó mất mất. Á thử, thử cái này mà thử đi. Á à, thử, thử. Ai? Ai? Đi Đó, thử. Thử. Vatican, <laughs> 3. Đi 3. Đi 2. สามมีสี่สามคนที่เหลือยกไว้ที่หนึ่งที่สองทุกคนมาระวังเตี้ยมาก่อนจะโดนทางกำั่งอยู่แล้วแล้วเป็นตาต้องจะโดนทางกำั่งอยู่แล้วจะตั้งค์ปังไม่ต้องจะโดนทางกำั่งอยู่แล้วเดียวไปไป เอพี่หนึ่งสั่งสั่งใครสั่งสั่งพี่ก่อนว่ะสั่งอะไรก็ได้วิ่งแข่งเนาะสั่งให้ทำอะไรก็ได้วิ่งเร็วให้วิ่งไปทางโน้นแล้วก็มา มาดิมาอันนี้มาแต่ได้ข okay. ี่ไหมวันน uh ีไม่ต้องตามมาวันนีไม่ต้องตามมาฉันจะตรวจเองแม่คุณได้ขี่ไหมเดี๋ยวจะระวังเหมือนเมื่อวานนะถ้าเหมือนเมื่อวานนะไปดี่เดิมแก้กางเกงเหมือนเดิมไหนมาดูเลยนี เห็นสีน้ำตาลเหรอสีน้ำตาลเหรอ่ไเห็นสีดำน้ำตาลว้าวได้กูไหมแมงกรนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ขอดูหน่อยขอดูไหมขอดูขอดูไหมขอดูไหมเราไม่ได้ดูเลยเอานม่หันไปทางนู้นเอย มาแก้กางเกงในออกมาทีนึงทุกคนมันไม่ได้เปื้อนกางเกงอันนั้นมันเปื้อนกางเกงไหนใช่มันเปื้อนกางเกงไหนมันต้องปิ่งกางเกงปกติไปล้างตูดซะเล้วไปเลยไม่ต้องเปกางเกงไปล้างตูดเฉยเฉยเธอยังมีโอกาสอิ่มได้อีก